นิทานอีสปเรื่องอินทรีกับอีกา อินทรีโฉบลงมาบนพื้นดินด้วยปีกอันทรงพลังและตะปบลูกแกะตัวหนึ่งด้วยกรงเล็บอันแหลมคม ก่อนจะพาลูกแกะเคราะห์ร้ายไปยังรังของมัน เจ้าอีกาเห็นการกระทำดังกล่าวก็หลงผิดคิดไปว่ามันตัวใหญ่และแข็งแรงพอจะทำเช่นอินทรีได้ มันจึงกระพือปีกแหวกอากาศอย่างแรงก่อนจะโฉบลงบนหลังของแกะตัวใหญ่ แต่เมื่อมันพยายามจะบินขึ้นไปอีกครั้ง มันก็พบว่ามันไม่อาจทำเช่นนั้นได้ เพราะกรงเล็บของมันพันกับขนแกะจนยุ่งเหยิง ไม่ว่าจะพยายามยกเจ้าแกะขึ้นมาเพียงใด เจ้าแกะก็แทบไม่รู้สึกตัวเลยว่าอีกาอยู่ตรงนั้น คนเลี้ยงแกะเห็นอีกาที่กำลังตีปีกอยู่ก็พอจะเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงรีบวิ่งเข้ามาคว้าเจ้านกตัวนั้นไว้ พร้อมกับเด็ดปีกของมันออกแล้วเขาก็มอบอีกาให้ลูกๆของเขาในเย็นวันนั้น นกอะไรน่าตลกดีจัง พวกเด็กๆหัวเราะ มันเรียกว่านกอะไรครับพ่อ นี่คืออีกานะลูกเอ๋ย แต่ถ้าพวกเจ้าลองถามมันมันอาจจะบอกว่ามันเป็นอินทรีก็ได้นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ความหยิ่งทะนงมาทำหอหลงลำพอง คิดทำอะไรเกินตัว พุทธภาษิต ชาติทโตโทธนทโตโทโคตทโตโทจโยนโร สนญาติอติมนเยติตังปราภวโตมุกัง คนใดหยิ่งเพราะชาติหยิ่งเพราะทรัพย์หยิ่งเพราะสกุล ย่อมดูหมิ่นญาติของตนข้อนั้นเป็นเหตุแห่งความเสื่อมของคนนั้น